สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะ เพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ผักบุ้งฝรั่งนะคะอันนี้ค่ะกำลังงามงามเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นกอเลยค่ะนี่ค่ะเมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว มันยังไม่โตนะคะ ดูสิคะเผลอแป๊บเดียวยาวแล้ว โอ้โหยาว เร็วมากค่ะ นะคะเก็บกัน เดี๋ยวนาจะเก็บนะคะนี่ค่ะ ลูกอยากกินแกงค่ะ แกงเทโพนะคะลูกอยากกินแกงเทโพนะก็เลย ลืมไปว่าต้นของเราก็มีนี่หว่า เดี๋ยวไปส่องก่อน ก็เลยมาดูค่ะ กำลังกินเลยค่ะคุณขา ดู นี่ค่ะ นี่นะคะ เขาเรียกผักบุ้งฝรั่งนะคะหักดังป๊อกป๊อกป๊อกเลยละค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนาจะเก็บมาสักนี่นะคะสักพอแกงนะคะแล้วก็จะเหลือไว้ให้เขาโตบ้างนะคะ เพราะว่า เอาแค่แกงพอค่ะเดี๋ยวจะได้ เขาจะได้ไว้ขยายพันธุ์ ไว้ปีหน้าปีไหน ต่อไปนะคะเนี่ยค่ะ กำลังกินเลยค่ะเหมือนขามันกำลังอ่อนๆเลย เขานิ้วก้อยนิ้วก้อยเนี่ยค่ะกำลังกินเลยนะคะแบบนี้แกงเทโพนะคะใส่หมูสามชั้น อร่อยแน่ๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ได้เยอะอยู่นะคะนี่พอแล้วค่ะแค่นี้ก็พอแกงแล้ว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปแกงนะคะแกงผักบุ้ง ฝรั่งแกงเทโพผักบุ้งฝรั่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า แกงแบบไหนแกงยังไงนะคะ เนี่ยนะคะเราก็จะปอกเปลือกออกก่อนนะคะปอกลอกหนังออกให้หมดนะคะ
นำมาลวกน้ำร้อนก่อนนะคะนี่ค่ะลวกพอสลับค่ะ สลับสลบ ค่ะ เตรียมหมูสามชั้นค่ะ แตกนะคะ เดี๋ยวแล้วก็จะเติมกะทิหัวกะทิลงไปค่ะ นี่นะคะเติมกะทิลงไปแล้วค่ะนี่ค่ะกระป๋องนึงพอดีเลยครึ่งหม้อ เดี๋ยวพอเดือดเดี๋ยวก็จะใส่ ผักบุ้งฝรั่งลงไปนะคะ นี่ค่ะ ลวกแล้วจะออกสีสันออกแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสนะคะใส่น้ำตาลใส่ ผงนัวแล้วก็ น้ำปลานะคะนี่ค่ะ นี่นะคะเดือดแล้ว ใส่ผักบุ้งลงไปค่ะ แล้วก็ รอสักพักให้เขาเปื่อยนะคะก็ทานได้ค่ะ นี่ค่ะเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ชิมค่ะ หอมใบมะกรูด เปรี้ยว เปรี้ยวหวานขาดเค็ม เค็มหน่อยอ่ะ น้ำปลา แซ่บค่ะ สุกแล้ว